สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเตรียมรับเสด็จวันที่ 13 จากพระคัมภีร์ 1 ซามูเอลบทที่ 2 ข้อ 1 ถึงข้อ 10 องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพลิกสถานการณ์ พระวจนะของพระเจ้ามีดังนี้ จาก 1 ซามูเอลบทที่ 2 ข้อที่ 1 พระคัมภีร์กล่าวว่า นางฮันนาอธิษฐานว่า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระยาเวห์ในพระยาเวห์กำลังของข้าพเจ้าก็เข้มแข็ง ปากของข้าพเจ้าหัวเราะพวกศัตรูของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ายินดีในความรอดของพระองค์ ดิฉันเชื่อว่าหลายคนเมื่อตื่นขึ้นในเช้าวันนี้ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความยุ่งยากบางอย่างในใจ อาจกำลังจะเผชิญกับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ปากท้อง บางคนอาจจะมีความกังวลเรื่องสุขภาพของตนเอง หรือของคนที่ท่านรัก หลายคนอาจกำลังเผชิญกับมรสุมเรื่องความสัมพันธ์ เราหลายคนกำลังรอคอยค่ะ เราอยากจะให้สถานการณ์นั้นมันดีขึ้น เรารอคอยการช่วยเหลือ เรารอคอยการพลิกฟื้นจากพระเจ้า หลายครั้งการรอคอยก็นำความตื่นเต้นมาให้เรานะคะ เหมือนเรารอของขวัญ รอเจอคนที่เรารัก แต่พี่น้องคะ แต่บ่อยครั้งการรอคอยก็นำมาถึง ซึ่งความเหนื่อยล้าและความท้อใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเรารอคอยคำตอบจากพระเจ้า ในเรื่องที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ในวันนี้ดิฉันอยากจะชวนพี่น้องมาเรียนรู้จากบทเพลงแห่งการรอคอยของนางฮันนา ผู้หญิงคนนี้อยู่ในพระคัมภีร์เดิม เธอเข้าใจถึงความรู้สึกของการรอคอยที่เจ็บปวดอย่างที่สุด และเธอก็ได้สัมผัสกับการพลิกสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้าเช่นกัน พี่น้องคะ บทเพลงที่เราได้อ่านใน1ซามูเอลบทที่2นี้ เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของนางฮันนาค่ะ แต่มันเริ่มต้นมาจากความทุกข์ใจที่สุด ถ้าเราย้อนกลับไปอ่านในบทที่1ข้อ5ถึง10 เราจะพบเรื่องราวของเธอค่ะ พระคัมภีร์เล่าว่าฮันนาเป็นหมัน และในสมัยนั้น การเป็นหมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่ง แต่ยังไม่พอ เธอถูกเยาะเย้ยถากถาง ซ้ำเติมใจอยู่ทุกวันจากนางเปนินา ภรรยาอีกคนของสามี พระคัมภีร์บันทึกว่าฮันนาได้แต่ร้องไห้และขมขื่นใจ เธอเจ็บปวดสิ้นหวัง แต่พี่น้องคะ ในความขมขื่นใจนั้น ฮันนาได้ทำสิ่งหนึ่งที่ถูกต้องที่สุด เธออธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างร้อนรนใจ ระบายความทุกข์ใจทั้งหมดต่อพระเจ้าที่พระวิหาร และพระคัมภีร์ก็บันทึกถ้อยคำที่หนุนใจเราว่า พระเจ้าทรงระลึกถึงเธอ ในที่สุด เธอได้ให้กำเนิดบุตรชาย และตั้งชื่อเขาว่าซามูเอล ดังนั้นในพระคัมภีร์บทที่2ที่เราศึกษากันในเช้าวันนี้ จึงเป็นบทเพลงแห่งความยินดีค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่บทเพลงที่เธอร้องตอนที่เธอกำลังทุกข์นะคะ แต่เป็นบทเพลงที่เธอร้องหลังจากที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเธอแล้ว เธอกำลังพาลูกน้อยของเธอคือซามูเอล ซึ่งเป็นลูกที่ได้รับคำตอบจากพระเจ้า มาถวายแด่พระเจ้าที่พระวิหาร ตามที่เธอได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ เรามาดูเนื้อหาในบทเพลงของเธอสักเล็กน้อยค่ะ ว่าเธอกำลังบอกอะไรกับเรา ในประการแรกนางฮันนาได้สรรเสริญว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือผู้เดียวที่ควรสรรเสริญ จากข้อ1ถึงข้อ3พี่น้องสังเกตไหมคะฮันนาไม่ได้เปรมปรีในของขวัญคือลูกที่เธอได้รับเท่านั้นนะคะ แต่เธอเปรมปรีในพระเจ้า เธอกำลังบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระยาเวห์ข้าพเจ้ายินดีในความรอดของพระองค์ ความชื่นชมยินดีไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ได้รับ แต่อยู่ที่ผู้ที่ประทานให้ เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระศิลา ทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดเหมือน ประการที่2ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวันนี้ คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ทรงพลิกสถานการณ์ค่ะ เธอตื่นเต้นที่สุด เธอประกาศว่าพระเจ้าเป็นผู้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง จากข้อที่4 คนที่แข็งแกร่งกลับอ่อนแอ ข้อที่5 คนที่หิวโหยกลับอิ่ม และที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ ในข้อที่5บันทึกว่าหญิงหมันนั้นกลับมีบุตร พระเจ้าทรงยกคนจนขึ้นจากกองผงคลี ฮันนาประกาศว่าไม่มีสถานการณ์ไหนที่จบแล้ว ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้จบ พระองค์เปลี่ยนได้ทุกอย่างค่ะ และประการสุดท้ายน่าอัศจรรย์ใจมากในข้อ10 บทเพลงของนางฮันนา มีคำพยากรณ์ถึงพระเมสสิยาด้วย พี่น้องคะ ในยุคที่ฮันนาอยู่นั้น อิสราเอลยังไม่มีกษัตริย์เลยนะคะ แต่ฮันนากลับร้องเพลงที่พยากรณ์ถึงกษัตริย์ และผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พี่น้องทราบไหมคะ คำว่าผู้ถูกเจิมในภาษาฮิบรู คือคำว่าเมสสิยา และในภาษากรีกก็คือคำว่า christ นั่นเอง แล้วบทเพลงของนางฮันนาเมื่อหลายพันปีก่อนมาหนุนใจเราในวันนี้ได้อย่างไร นางฮันนาหนุนใจเราว่า พระเจ้าทรงเห็นน้ำตาแห่งการรอคอยของเรา บางทีในวันนี้เรากำลังรอคอยการฟื้นฟูจากองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับความสัมพันธ์ การงาน การเงินสุขภาพ หลายอย่างดูเหมือนเป็นหมัน มันแห้งแล้ง ไม่มีความหวัง เป็นไปไม่ได้ แต่ขอให้เราระลึกเถอะค่ะว่า พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของเรา เหมือนอย่างที่พระองค์ได้ยินเสียงของฮันนา และการรอคอยของเรานั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่าเลย พี่น้องคะ ในช่วงที่เรากำลังอยู่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ พี่น้องทราบไหมคะ คริสต์มาสเป็นการเฉลิมฉลองการพลิกฟื้นสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ พระเจ้าเห็นโลกที่สิ้นหวัง พระองค์ทรงเห็นโลกที่ยากจนและเป็นหมันในฝ่ายวิญญาณ และพระองค์ทำสิ่งที่ฮันนาร้องไว้เลยค่ะ นั่นคือพระองค์ยกชูขึ้น และการที่พระองค์นั้นเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในทารกน้อยที่ยากจนในรางหญ้า เพื่อจะยกเราที่ยากจนในฝ่ายวิญญาณ ให้ร่ำรวยและมั่งคั่งในพระองค์ มันน่าทึ่งนะคะ ที่นางฮันนาหญิงที่เป็นหมันได้ร้องเพลงถึงพระคริสต์ที่จะเสด็จมา และหลายร้อยปีต่อมา หญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ก็คือนางมารี ก็ได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในลูกาบทที่1ที่คล้ายกับบทเพลงของฮันนาเป็นอย่างมาก ในขณะที่อุ้มท้องพระผู้ช่วยให้รอด ขอบคุณพระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่พลิกสถานการณ์ ทรงเป็นพระเจ้าที่เปลี่ยนความอับอายของฮันนาให้กลายเป็นบทเพลง และทรงเปลี่ยนความสิ้นหวังของโลกทั้งใบ ให้กลายเป็นความรอดผ่านทางพระคริสต์ พี่น้องที่รักคะในเช้าวันนี้ เชิญชวนให้พี่น้องตอบสนองเรื่องราวนี้ ด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น ฮันนาสอนเราว่า ความชื่นชมยินดีที่แท้จริง และมั่นคงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้สึกดีหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราสมหวังกับสิ่งที่เรารอคอยแล้วหรือยัง แต่อยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะแม้ว่าวันนี้สถานการณ์ของเรายังไม่ได้ถูกพลิก แม้ว่าเรายังต้องรอคอย แต่เราก็ยังสามารถชื่นชมยินดีในพระยาเวห์ได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดี ทรงเป็นดั่งพระศิลาที่มั่นคงของเรา และทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอด ขอให้เราย้ายจุดโฟกัสความยินดีของเราจากสิ่งที่พระเจ้าทำมาอยู่ที่สิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็น และประการที่สอง จงระบายความเจ็บปวดต่อพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ ฮันนาไม่ได้เสแสร้งว่าเธอโอเค แต่เธอได้นำความขมขื่นใจทั้งหมดของเธอ น้ำตาทุกหยด เสียงเยาะเย้ยที่เธอได้ยินนั้น ทูลต่อพระเจ้าโดยตรง พี่น้องคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเข้าใจ หากวันนี้พี่น้องรู้สึกเป็นหมันในด้านไหนของชีวิต หากรู้สึกท้อแท้ อย่าเก็บไว้นะคะ แต่อธิษฐานและระบายสิ่งนี้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์พร้อมที่จะฟังเรา และประการสุดท้าย ขอให้เราทั้งหลายรอคอยการพลิกฟื้นด้วยความหวังในช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ เรากำลังฝึกที่จะรอคอยค่ะ เรากำลังรอคอยการเฉลิมฉลองการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูคริสต์ แล้วเราก็รอคอยการเสด็จกลับมาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการเสด็จกลับมาในครั้งที่สองของพระองค์ เรื่องราวของฮันนายืนยันกับเราว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดในการพลิกสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าวันนี้พี่น้องกำลังรอคอยคำตอบในเรื่องใดขออย่าเพิ่งหมดหวัง พระเจ้าอาจจะไม่ได้ตอบเราในเวลาที่เราอยากได้หรือในเวลาที่เราคิดไว้ ด้วยวิธีการของเราแต่พระองค์จะทรงตอบในเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยวิธีการที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนขอให้เรายึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์และเราจะอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตและบทเพลงของฮันนาที่ย้ำเตือนข้าพระองค์อยู่เสมอว่าในยามที่ข้าพระองค์รู้สึกขมขื่นใจและสิ้นหวัง พระองค์ทรงสดับฟังคำอธิษฐาน พระองค์ทรงเห็นน้ำตาทุกหยดของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าหากมีสิ่งใดในชีวิตที่ข้าพระองค์รู้สึกเป็นหมันมีความรู้สึกแห้งแล้งและเข้าใจว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ขอพระองค์ทรงโปรดเติมเต็มความหวังใหม่ให้ข้าพระองค์ด้วยเถิดทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้จดจ่ออยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้มีจิตใจที่เปรมปรีในพระองค์และขอบคุณพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าที่ทรงพลิกสถานการณ์ขอบคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นของขวัญที่เยี่ยมยอดที่สุดในชีวิตของข้าพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน